พร้อมค่ะ ไปโรงเรียนนะคะ สดชื่นมากเลยเช้านี้ เย้ เรียบร้อยเลย โอ้ยเนาะ ไปค่ะ ไปกระเป๋า ไปโรงเรียนกันค่ะ ครับพี่น้องครับ ค่ะ ทันแถวไหมเนี่ย ไปโรงเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มหวาน พี่น้องไปโรงเรียนกันครับ บ้านนี้ โอ้ย เอ้า ง่วงนิดหน่อย มาค่ะ มาเรียนกันค่ะ ครับ ชึบ เราปิดประตูก่อน ไปเรียนนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ